ส่วนนี้คือเสือร้องไห้ครับว่าจะย่างครับ ย่างเสือครับผม
ก็เลยว่ามึงบ่ทันได้กลับเฮือนอีก มึงบ่ทันได้กลับเฮือนไปหาซื้อเนื้อมากินอีกมาก้อยมาตุ๋นมันหยังอีก
วัดมือวัดขึ้นอ่ะ
โอเคเชฟ ส่งยิ้ม อืม ว้าว
ว่าผมจะทำเลยนี่ต้องเอารถไปตรวจสภาพด้วยไหม
เออบานเลยเออ
สวยครับสวย
เออ
ปีเลยเนาะ
เป็นเบอร์นี่นะครับ
เออปีนไปก่อนอย่าฝ่าใต้อย่าฝ่ากด ปีนเลยปีนเลย
095
สวยอยู่นะ
538 8267
คือให้มันได้อรรถรสไง
สุกแล้วจ้าสุกแล้วแหละซ้ำนี่ก็พอดีพองามเนาะ
ก่อน เอาให้มันเต็ม
ไปสมัครไปเลยไม่ต้องไปให้เพื่อนแนะนำ
เออนะ ให้เหลือเงินเนี่ย
ไอ้เขามันจะนิ่มกองกัน เละ
เป็นจะได้ครับพ่อใหญ่แมว
บ่อยากติ
ว่าอยากติ
อืม บ่มีหม่องติ
แซ่บมันวะ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ตามเข้าไป
โอ้แจ๋วอี
สุดยอดอีหลี อีสานบ้านเฮา
ข้าวเหนียวหุย
ข้าวเหนียวฮ้อนวิ่ง
เดี๋ยววันหยุดกินไก่
ไกลอีกแล้ว
จำลงไป
ไก่มาแต่สุรินทร์ตัวหนึ่งนะ
จำลงไป ครับยังไง
ฟิตอยู่นะ
เสาร์อาทิตย์
เอาเป็นจังได สุดยอดว่าซั่น
เอาอย่ามาถ่ายทางนี้ไหมทางนี้ไม่ได้ใส่เสีย อยากอายเขาเจ้า
โอ้สุดยอดอีกแล้ว ลูกโดดตามเข้าไป
บอกกล้า
<laughs>